อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
สวัสดีครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนมิตรรักชาวอาวีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอเดียอีกแล้วนะจ๊ะ สำหรับวันนี้เราก็อยู่กับ Keera โนหนึ่ง เช่นเคยนะครับผมโอเค อาจจะมีเสียงลมเสียงหมา นิดนึงนะฮะ เพราะตอนนี้อยู่จ่อๆพัดลมเลย ไป ฟาร์มไปก่อนนะไม่มีแล้วมาต้นเกม ตอนนี้ก็ชิลอยู่ เล่นได้นะเว้ยเล่นบนอ่ะ มันเยอะเกินนะทุกคน ดักดีกว่าวะไอ้เหี้ยทีมผมยังไม่เดินมาเลยนะลิกเตอร์น่ะ โอเคครับลิกเตอร์เปิดผมเล่น สลิม สวยเพื่อน พี่เอาให้ ไม่รอดนะ โดดแล้วฟิกแล้ว แตก จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บนี่มันเสียงลูกเจี๊ยบหรือเปล่าน้อง เฮ้ยทุเรนเขาน่าจะมานะครับ เดี๋ยวลองมาช็อตเซตก่อนนะผมก็เลือดน้อยว่ะ ย่ำกระโหลกไปหนึ่งทีโอเค บันเทิงละกูชิปหายแล้วเรียวม้า อย่าทำอะไรผมครับพี่เอ้ย <laughs> บันเทิงนะเมื่อกี้ เขาเรียกว่าอ่านเกมแบบ 100% นะน้องอ่านเกมขาดจัดอะเอาดิ โอเคช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะลงแบบ ลงทีหายทีลงทีหายทีนะครับก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะ คลิปนี้เนี่ยโหผมว่าน่าจะต้องแต่แบบ กว่าจะได้ลงก็นั่นแหละคนอื่นอาจจะลงไป10 30 ดาวแล้วมั้ง <laughs> ผมอาจจะเล่นชิวๆไปก่อนนะ ช่วงนี้ก็ มาดิเล่นล่างเล่นได้นะเว้ย รอนะรอเร็วมานะ หวานเจี๊ยบตาย โอเคเล่น keera ก็ไม่ยากอะไรนะครับคือ skill หนึ่งอะถ้าเราแบบเป้าหมายเดี่ยวผมว่าผมแนะนำให้เรากด auto ไปได้เลยนะครับ มันจะชัวร์กว่านะครับ กดย้ำๆอะแค่นั้นแหละ จังหวะนี้ป้อมกลางเสร็จพี่ไอ้โจ ไอ้โจไอ้เจ๋ โอเคสวย รวยเลยครับอย่างนี้เล่น keera ก็ต้องแบบหาเงินนะฮะ แบทแมนไปเติมเลนบนละจังหวะนี้พี่มาอยู่น้อง เฮ้ย เชี่ยแบทแมนแม่งชิวจัดเลยวะ มันชิวจัดเลยน้องนี่ยำกระโหลกครับเห็นปะ ผมกด auto เลยนะ โดนนี่เห็นไหมไม่ต้องลากไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับกด skill หนึ่งรัวๆเลยนะคือถ้าเราแบบตั้งค่าเลือดน้อยไว้ใช่ไหม สมมติว่าฝั่งตรงข้ามมันยิงกัน5ตัวอย่างเงี้ย ยังไงมันก็จะย่ำตัวเลือดน้อยนะครับ ก็คือมันจะล็อกหัวนะ ล็อกหัวตัวเลือดน้อยๆแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จัดไปตอนนี้ค่อนข้างชิลนะ แต่ว่าเราเจอทูเลนครับทูเลนมวยนี่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยไอ้สองตัวเนี้ย อ้าวโดนกูดิอย่างงี้โอ้ยดึงดิ เฮ้ยใจเย็นครับพี่ อยู่ในกำแพงผมก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะ เคลียร์กลางก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็จะเล่นสาย damage เลยนะแต่ตอนนี้จะขึ้นมงกุฎด้วยนะครับ เล่นได้เล่นได้เล่นได้ดักได้เพื่อนเฮ้ย นี่ไปไหนอะ อย่าติ่มดิมาดินี่ครับเล่นในกำแพงนะ อันไหนถ่ายอะไรอะ ถ่ายอะไรน้องเฮ้ย ดึงไปโดนเสร็จผมโดนกูหมดดิเฮีย อย่างเอาเอ้ย ตายไหมโอ้โหกูแตกไอ้เฮียเอ้ย สวยเพื่อนตายฟรีปะกูไม่มีรองเท้าต้านซีนะ ไม่เป็นไร ปิดได้ไหมอะ พี่มาแล้วน้อง ย่ำกระโหลกนี่ครับ auto เขาเรียก auto นี่ auto auto โอ้โหไอ้แจ็คมันอึดจังวะ กูมี buff มังกรนะเฮ้ย มันน่าจะขึ้นกันเวทนะครับ ไอ้จะไอ้ดึงแล้วดึงแล้วผมเล่นได้นะแต่ผมก็เสียวอะ ผมเล่น full damage อะมันแรงอะน้องเอ้า คุณโดนเฮียอะไรตายเนี่ย เอ้าโดน stun เหรอ ตายแบบงงๆว่ะอะไรวะเนี่ย กูท่อเลย ค่อยๆเล่นนะ แบทแมนแม่งฆ่าโคตรเยอะนะครับ11ตัวนะแบทแมนอะ ก็ธรรมดานะตอนนี้มันไม่มีตัวแก้แบทเลยนะฝั่งตรงข้ามมวย ทุเลน สลิมมันก็โดนแบทรัวๆอยู่แล้วนะครับ แบทนี่มันตัวตบพวกตัวละครแบบนี้จริงๆนะตัวบางๆนี่เจอแบทนะเดี๋ยว skin ใหม่เข้าด้วยนะ กว่าคลิปนี้จะได้ลงว่า skin ใหม่แม่งได้กันยกเซิร์ฟละกว่าผมจะได้ตัดคลิปตัดอะไรนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นไกอานะครับเพราะว่าตอนนี้เราเจอแรดกับทูเลนนะทูเลนเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะแก้ทางเราอยู่นะครับ และอีกตัวหนึ่งนะ จังหวะเราโดดใส่มันถ่ายเราออกอะไรเงี้ยถ้าเรากด skill 2ไม่ทันนะครับซึ่งโอกาสที่จะทันก็ 50-50 อยู่แล้วนะครับ จัดปุยน้อง แต่ทุเรนเนี่ยเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ มันเก็บ stack มันไล่เราแบบเอาสุดอะ ถ้าเราพลาดกด skill 2ปุ๊บโดนทุเรนสวนเราแตกได้เลยนะครับถ้าเราย่ำไม่โดนด้วยนะ จังหวะนี้ เอ้ยไอ้นี่มันเห็นผมว่ะ ฮัจบ นี่ <laughs> หลอกหลอก ปล่อยเลนล่างได้ปะปล่อยบนนะ เฮ้ย เอามันไม่รอดอยู่โอ้โหมันเอาแบทผมไม่ได้วะ โอเคครับ ผมชิวๆนะ ตอนนี้ผมได้กันเวทชิ้นเล็กมาแล้วนะครับ เล่นได้ไหมเพื่อน โอ้โหทีมผมน่าจะแตกหมดว่ะ โอ้โหน่าจะไม่ไหวแล้วเนี่ย คีบเข้าเลยโอ้โหผมน่าจะไปตัด wave ว่ะโอเคไม่เป็นไรนะ เมื่อกี้ว่าจะตัด wave อยู่แต่ ulti ไม่มีนะครับเสียว ปล่อยป้อมแตกไปก็ได้นะครับทีมผมก็อยู่กัน3คนนะ มาเดี๋ยวผมเล่นให้ก่อนนะครับช็อตนี้ พี่เล่นให้ก่อนน้องพี่เล่นให้ก่อนน้องเฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเกือบโดนละเกือบโดนละ โอ้เกือบแตกหมดนะฝั่งตรงข้ามไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอผมได้ไกอาผมน่าจะเล่นไหวอยู่นะ คือตอนนี้แบบเสี่ยวแรดนั่นแหละแรดมันชอบถ่ายผมนะ แรดทุเรนนะครับ ย่ำกระโหลกโอ้โห โอ้โหนี่ขนาดกูมีกันเวทนะเนี่ยเฮียไม่ยังแรงเลย อะไรครับเนี่ยน้อง โอเคหาไกอาก่อนนะครับ ตอนนี้สกอร์ก็ทีมผม28ตัวทำไมมันโหดจังวะ ฝั่งตรงข้าม16นะ แบทแมนฆ่าไป12ตัวละผมเพิ่ง8ตัวเองโอเคไม่เป็นไรครับ มันไม่ได้วัดที่ score kill น้อง ผมดักหลังครับปิดหลังครับเพื่อนผมมาปิดหลังให้ โอเค สวยนะเนี่ย ย่ำกระโหลก เอา เหี้ย แล้วทำไมต้องเป็นกูวะ มึงแค่อะไรกูเนี่ยแม่งรุมผมเลย3ตัว พอปะ อันนี้ ตี dark กันตี dark กัน จังหวะนี้แหละ ได้ dark ผมว่าโอกาสชนะแบบแทบจะ 100% อะ เกมนี้แม่งวัดที่ dark จริงนะต่อให้เกมเราจะเสียเปรียบแค่ไหนถ้าได้ dark มาแม่งมีโอกาสสวนหมดนะครับ dark 15นี่สำคัญมากนะ เสียเท่ากับแพ้ไปแล้วอะ 80% อะ เอางี้ดีกว่านะครับถ้าของเท่านี่ยังไงแบบโอกาสแบบแพ้เยอะมากนะครับ นอกจากตัวละคร แล้วก็ skill play ทีมเราเองจะสู้เขาไม่ได้จริงๆนะ มันถึงจะแบบ ได้อะไรมาก็ไม่ชนะหรอกไอ้เหี้ยท่านสู้ไม่ไหวเลยอะนะครับ โอเคตอนนี้แบทแมนแบกอยู่นะ ผมก็ชิวๆครับหาตังค์สับของก่อน แหมตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเริ่มเดินรวมกันแล้วนะครับเริ่มเล่นลำบากนะ ก็ใจเย็นๆนะฮะ โอเค เลนกลางผมเอาอีกแล้วนี่แบทแมนโดนละเริ่มโดนแล้วนะครับ มาดิ อยากแน่แน่ถ้าเป็นอยู่เหลี่ยมหินกูรู้มึงจะโดด2ดอก แล้วจะยากอยู่น้อง เฮ้ยมันเก็บสแต็กมาจากไหนอะ ไอ้เหี้ยกูหลบก่อน <laughs> มันแรงนะไอ้ทูเรนอะ late game มันยิ่งแรงนะครับไอ้ตัวเนี้ย คือแบบประมาทมันไม่ได้เลยนะครับ จังหวะ fight มึนๆเนี่ยโดนทูเรนเนี่ยโดนไปละโดนละโดนแล้วโดนทูเรนนะ บอกเลย จังหวะมึนๆนี่แบบเสียมาเยอะแล้วนะครับไอ้ตัวไหลๆเนี่ยแม่ง late game มันน่ากลัวนะพวกตัวไหลอะ จังหวะแบบแม่งได้สักตัวหนึ่งปุ๊บแม่งไหลยาวเลยทีนี้โอเค ค่อยๆเล่นนะครับผมดักน่าจะได้สักตัวนะ ถ้ามีตัวมา แต่มันเดินรวมกันแล้วนะครับแวนการ์ดผมเข้าเลนบนนะ รอก่อนนะโอเค ผมก็รอทุกคนนะครับ จังหวะนี้ ผมต้องดักอ่ะจริงๆเพราะว่ามัน dark 15มันจะเกิดด้วยนะ ต้องใจเย็นๆนิดนึง แรดมันไม่โผล่นะครับแรดหายอยู่นะแสดงมันต้องดักอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งนะครับ มาดีเดี๋ยวมา โอเค กลางป้อมกลางเพื่อนฮัลโหล แรดมันหายไปวะ ไม่โผล่เลยนะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูรู้ทันนี่ จังหวะนี้กูเอาให้เฮ้ย จะไปไหนอะเอ้า flicker โยกก่อนน้องเฮ้ย ยังอย่าเพิ่งขาย โอ้โห ถ้าเมื่อกี้กูขายนะมึงกูบอกเลย กูรั่วแน่นะเมื่อกี้ถ้าผมขายไกอาผมน่าจะแตกนะไม่มีกันเวทนะ ดีผมไม่ขายเกือบขายแล้ว ดูว่าทุเรนมัน Thunderbird ผมอยู่ไงเมื่อกี้โอ้โหแต่เมื่อกี้แรดแม่ง มันดักผมจริงนะ มันแสดงไอแรดมันเล่นเป็นนะมันเล่นเป็นมันเน้นดักนะครับ เอาสวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ยเพื่อนเล่นได้นะเว้ย มาดีโอเค โอเคครับแก๊กแตกไปนะตอนนี้อย่าเพิ่งห้าวเว้ยอย่าเพิ่งห้าวเว้ย dark กำลังขึ้นให้ เฮ้ย เอากูสุดเกินฮัลโหล เขาแตกไปหนึ่งนะครับแก๊กนะ20วิอ่ะ น่าจะได้ dark อยู่นะได้ตีอ่ะ แต่แรดเขาเกิดนะครับ โอเคไม่เป็นไร อย่าตายอ่ะทีมผมอ่ะถ้าตายก็โอกาสแพ้ค่อนข้างสูง ไอ้แรดกับไอ้ทูเลนมันแรงเว้ย late game อ่ะแล้วแรดมันดักดีด้วยนะครับ ผมก็ต้องชิวๆนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราเซตของนะครับ ออกแข็งมาก่อนนะ ผมว่า เราออกแข็งจะคุ้มกว่านะครับ แต่อย่างงกนะ ต้องกดให้ได้นะครับ ถ้างกคือเราแตกนะ late game ได้ปะ มาดิ เฮ้ยเร็วมาเร็วมาเร็วมาหลุดเร็วมาเหลืองแล้วอย่างเงี้ยโอเคสวย ได้ไหมไม่ได้ถอยเลยนะ โอเค แรดไอ้เหี้ยต่อยแรงเหลือเกินต่อยแรงเหรอไอ้เหี้ยนี่1,700เจอ คีม่วง1,700น้อง ปิดหลังได้เล่นเลย ลิกเตอร์เลือดมึงเต็มหลอดอ่ะมึงจะหย่องทำไมอ่ะเพื่อนเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโหไม่ได้กระดิกโอ้โหลิกเตอร์กูแตกกับเพื่อนกูขอโทษ ลิกเตอร์ถอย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 เพื่อน ใจเย็นใจเย็น dark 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 ไป dark ไป dark ไป dark ไปน้อง น้องข้าว ได้ dark นะอย่างงี้ โอ้โหเอาเรื่องจัดว่ะ ตอนนี้สกอร์ผม10ตัวแล้วอ่ะยังโหดนะครับ เอาว่ะ ไอ้เชลินดิกูเคลียร์เลนเอามึงคิดเอาไอ้เช late game นี่มันใช่จังหวะเคลียร์เลนไหมเพื่อน โอเคแหละ ลินดิสมันอาจจะมั่นใจนะครับว่าเราได้แน่นอนนะแต่จริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบมากๆนะครับ คือตัวสำคัญอ่ะตัว damage มึงควรจะทำอะไรมึงต้องรู้ก่อนนะครับไอตัวแยกดันมันก็มีอ่ะมึงให้ตัวแยกดันมันไปแยกดันใช่ปะไอตัว damage มันก็ต้องมาปิดสกอร์ปิด object นะครับ มันถึงจะถูกนะครับไม่ใช่ไปแยกดันตอนที่แบบจังหวะมันควรจะทำอันนี้นะเพราะเลนล่างยังไง creep เรามันก็ดันอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวผมมองแบบนี้นะ หลายๆคนอาจจะมองเหมือนผมก็ได้นะครับเพราะว่า ป้อมเขาแตก1ป้อมนะครับซึ่งนั่นหมายความว่า creep เราใหญ่กว่า creep เรามีโอกาสชนะเขาได้มากกว่าอยู่แล้วถูกไหมครับ และตัวแบบ carry อย่างเงี้ย carry เป็นตัวละครที่แม่งไม่ควรจะแยกอะไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ตัวละครที่มันจะต้องแยกทำเลนเข้าใจปะ มันควรเป็นหน้าที่ของ offlane ป่านะครับ แต่อย่างไรเนี่ยอ่ะโอเคแหละแบทแมนมันต้องแบบ มา fight กับเพื่อนนะมาโซนให้เพื่อนมันจะเล่นง่ายนะไม่เป็นไร ไม่มีอะไร เอ้ยโอ้โหกูดูแลทีเดียวเนี่ยมาดิ ก็ไม่รอดนะมาครับ สวยนะชนะละ ไม่รอดโอเคเก็บมา2แต่พี่เอาให้นะครับพี่แจ็คเทพซ่าน้อง <laughs> ไอ้อะไรเอามึงเรียวมา ตายไปดิเอามาดิทุเรนกูสับของ มึงหย่องหรือเปล่ากูสับของมึงหย่องหรือเปล่าน้องไม่รอด แบะ โอเคครับผมก็ จบเกมไปที่เรียบร้อยนะตอนนี้ผมน่าจะไม่ได้ MVP นะผมว่าแบทแมนแม่งเล่นดีแม่งฆ่าเยอะด้วยนะครับ โอกาสที่มันจะได้มันก็สูงอะ ผมก็แบบพยายามแบบปล่อยซากนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับเล่น Keera นะตอนนี้ผม solo rank มาเอ้า กูได้ MVP ได้ไงวะกูงง โอเคไปดีกว่าน้อยหนูบาย